เออ แหมต้องเข้าเรื่องการออกกำลังกายค่ะคุณคะคือจะบอกเลยว่าการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วเราทำได้ทุกที่จริงๆนะคะ และก็การออกกำลังกายแบบนี้ คุณสามารถชวนแม่คุณมาออกกำลังกายได้เช่นเดียวกัน เวลาที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วรถมันติดติดอย่าบ่นเบื่อ อย่าเซ็งอย่าแบบโอ้ตายไม่รู้จะทำอะไรขึ้น status ตลอดเวลาหรือเปล่า ออกกำลังกายในรถระหว่างรถติดก็ได้เช่นเดียวกัน เชิญค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รถมันติดค่ะ รถติดนี่มันเป็นปัญหาแบบ ทุกวันของคนกรุงอยู่แล้วอะรถติดจะทำอะไรอะทำทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมจุด เหลือแค่แบบเออเออกระฉี่ก็ทำแล้วไม่รู้จะทำอะไรดีอะออกกำลังกายดีไหมคะออกกำลังกายกันในรถระหว่างรถติดกันค่ะเพื่อกล้ามท้องฟิตและ firm ค่ะ การนะคะง่ายมากรถยังไม่เขยื้อนถูกปะคะ เราก็สามารถที่จะทำให้กล้ามท้องของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ลดไขมันได้โดยการซิทอัพในรถนั่นเองค่ะ ก็ระหว่างรถติดอย่างนี้ตาเราก็ดูอยู่ตลอดนะตาเราไม่ได้คลาดสายตาเลยเลยเราก็ปรับเบาะค่ะปรับเบาะให้เอนลงไปนิดนึงเออตาเราอยู่ตาเราอยู่รถเคลื่อนเราเห็นแต่ในวันนี้ไม่เคลื่อนเลยเออติดหนึบติดหนึบอ่าลงไปงี้เห็นเห็นระยะที่ตาเห็นแล้ว ซิทอัพค่ะซิทอัพแต่แต่ส่วนบนขึ้นมา อึ๊บอ่าเกร็งท้อง อึ๊บ อ่าคอไม่ต้องงี้นะเดี๋ยวมันจะปวดคอไม่ต้องมากดคออย่างนี้ เอาขึ้นมาอย่างนี้อึ๊บอ่า ฮึบ อ่า ได้กล้ามเนื้อท้องได้กล้ามเนื้อท้อง เห็นอยู่รถก็ยังไม่เคลื่อน อึ๊บ อ่าทำไปเรื่อยๆค่ะซิทอัพนี่ทำได้เรื่อยๆเลย ทำจนกว่ารถจะเคลื่อนนะคะคุณ ทำจนกว่าเราจะไม่ไหวเกร็งนี้นี่แล้วเราก็มีเบาะรองรับอยู่เอออย่ากดคอนะคะอย่ากดคอเดี๋ยวไปปวดคอ นี่รถก็ยังไม่เคลื่อนสักทีอึ๊บ อ่ะสมมติรถเคลื่อน กระเด้งขึ้นมาขับต่อได้เลย สบายเห็นเปล่า รถติดอย่าไปหงุดหงิด ซิทอัพกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ รถติดติดแต่บางทีเราอาจจะได้ซิกแพคเป็นของแถมนั่นเองแต่อย่าลืมว่า ช่วยเข้าแบบว่าเกียร์ให้เป็น P นิดนึงนะเบรกมือหรืออะไรถ้ามันติดนานๆนะนะถึงค่อยทำไม่ใช่แบบแป๊บๆอู้ทำแล้วเดี๋ยวรถรถจะชนเอาต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะและก่อนจากกันวันนี้ค่ะดิฉันอยากทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ว่า แม่ เป็นคำแรกที่พูดได้ อย่าให้เป็นคำสุดท้ายที่นึกถึงวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ